ศีลที่มีสามประการ คือเสกขศีล ของพระเสกขบุคคลเห็นไหมหนึ่ง เนี่ยต่างกันเลยปฏิปัสสธิศีลนี่ต่างกันไหม ต่างกันหรือเปล่า เนี่ย เห็นไหมผิดกันนิดนิดฮะ เสกขศีลศีลของพระเสกขบุคคลหนึ่งอเสกขศีล นะ ของอเสกขบุคคลหนึ่ง เว้นอะไร หนึ่งคือเนว เสกขา เนวเสกขานาเสกขา เนี่ยเนวเสกขะนาวเสกขะศีลมีสามอย่างเนี่ยเสกขบุคคลอเสกขบุคคล เนวเสกขา นาวเสกขาบุคคล ไอ้ที่ยกมาเป็นข้อสามอ่ะอย่างนี้ สามข้อก็พูดเราก็ได้ยินกันเสมอไม่ใช่เลยนักเรียนอภิธรรมเนี่ย ก็เรียนกันแล้วฟังกันแล้วทั้งนั้นใช่ไหมแต่นี้ ปฏิปัสสธิศีลเนี่ย เหมือนกันไหม เหมือนกันใช่ไหม กับเสขบุคคลอเสข เสขบุคคลกับปฏิปัสสธิ ท่านก็เว้นอรหัตเหมือนกัน แต่เสขบุคคลและแต่ว่าปฏิปัสสธินี่เว้นอรหัตมรรคกับโสดามรรค นะ ส่วนเสขบุคคลนี้เว้นแต่เฉพาะอรหัตผลอันเดียว โสดามรรคเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยเพราะมันมีผิดกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะอันนี้เราก็ พยายามเข้าใจไอ้ข้อที่มันผิดกันอย่างละนิดละหน่อยเท่านั้นแหละ ไม่ใช่เราจะจำไปทั้งหมดอย่างนี้ เป็นสามประการอันหนึ่งนี่อันนี้ท่านได้อธิบาย นะท่านบอกท่านนี้ท่านก็นึกว่าเรา คงจะรู้มาท่านนึกว่าเราคงเป็นคนมีปัญญา <laughs> รู้นะแต่ว่าถ้าไม่ได้เรียนไม่ศึกษาเข้าถึงเหตุผลก็ลำบากเหมือนกันนะคะ ทีนี้อันหนึ่งศีลมีสี่ประการ นี่สามหมดแล้วนะทีนี้หมวดสี่ละศีลหมวดสี่ คือหานะภาคียศีล เป็นส่วนที่จะทำให้เสื่อมหนึ่ง คือว่าศีลน่ะถือศีลน่ะแต่ยังเสื่อมได้อยู่ หรือว่าศีลที่เสื่อมไปนะคะ ไม่เจริญขึ้นอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่า แต่ก่อนนี้ ถือศีลแปดใช่ไหม แต่ก่อนนี้เราถือศีลแปด พอตอนหลังนี่เอาศีลห้า ไม่ต้องก็ได้นะถือศีลห้าถือศีลห้าก็ได้ไม่เป็นไรโอ้ร่างกายเราไม่ค่อยจะดีนะแต่ถือศีลแปดแล้วก็ไม่ได้นี่อย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยอยู่ในลักษณะของ ภาคียะ ลักษณะของหานะภาคียศีล อย่างนี้เป็นต้นนะ บางคนก็อุ้ยศีล10ก็มีอะไรก็มีแล้วก็ค่อยๆลดลงมาลดลงมาก็เหลือศีลห้านี่ยืนพื้น แล้วก็แปลว่าศีลที่ จะให้เสื่อมหนึ่งนะคะคือเป็นเหตุให้เสื่อมเสื่อมลง คือแม่ถีติศีล ถีติศีลนะ ถีติศีล ทาทิยศีล เป็นส่วนที่จะให้ตั้งมั่นหนึ่ง คือวิเศษ ทาทิยศีลเป็นส่วนที่จะทำให้วิเศษหนึ่งใช่ไหมคะให้คงที่อยู่นี่ศีลนี่เสื่อมไป แล้วก็ศีลที่คงที่อยู่เนี่ยอย่างว่าเรารับศีลแปดเนี่ยก็รับไปจนตาย ก็มีอย่างนี้เสื่อมไปไม่เสื่อมละอยู่แค่ศีลแปดนั่นแหละตั้งอยู่แค่นั้นแหละ ปาติโมกข์ ก็ ตลอดจ้ะไม่เสื่อมไม่เว้นข้อหนึ่งข้อใดอะไรอย่างนี้นะ อันนั้นเว้นซะมั่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ละ ไม่มีนะคะ ไม่เสื่อมศีลห้าก็ไม่เสื่อมนี่อย่างศีลห้าเนี่ยของพระโสดาเนี่ยก็แน่นอนละศีลนี้ ไม่มีโอกาสเสื่อมไม่มีโอกาสเสื่อมเลย ก็ไม่ใช่อยู่ใน เนี่ย ไม่ใช่อยู่ในหานะทาทิยศีลนะคะ ตั้งมั่นอยู่ศีลห้าตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าหรือตั้งมั่นอยู่ในศีลแปดก็แล้วแต่คือไม่เสื่อมลงใช่ไหมอยู่แค่นั้นแหละตั้งอยู่นั่นแหละก็เรียกว่า ถีติทาทิยศีล อย่างนี้ ถ้าศีลที่วิเศษขึ้นไปก็หมายว่าเจริญเจริญขึ้นไป มากเข้าเจริญขึ้นไปเช่นอย่างว่า ศีลนี่มีหลายประเภทนี่ศีลห้าเราเคยถือศีลห้าแล้วทีนี้ก็มาถือศีลแปดทีนี้ก็มาถือศีล10อย่างนี้ มาทำเจริญอินทรีย์สังวรอะไรมากขึ้นไปทุกทีนะอย่างเนี้ย ก็เรียกว่าเป็นศีลที่วิเศษทาทิยศีล ก็เป็นศีลเหมือนกันแต่ว่าก็มีชื่อหลายอย่างนะ เป็นส่วนที่จะทำให้วิเศษ ขึ้น อีกหนึ่ง แล้วก็ นิพเพททาทิยศีล เป็นศีลที่ ร่วมกับวิปัสสนานะ ศีลที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย แต่ว่าท่านจะพูดแต่เรื่องศีล ท่านยังไม่พูด ถึงเรื่องวิปัสสนาใช่ไหมในที่นี้น่ะ แต่ว่าวิปัสสนาก็มีแต่ท่านพูดเฉพาะศีลศีลที่เกิดร่วมกับวิปัสสนา เกิดความเบื่อหน่ายนิพพินทญาณอย่างเนี้ย ชำแรกกิเลส ออกหนึ่งเนี่ยนิพเพทะเนี่ยนิพเพทะนี่นะแหม นิพเพทะ ภาคิยะเนี่ย ไม่ใช่หมายแต่เฉพาะวิปัสสนานะ นี่ เป็นส่วนที่จะให้ เหนื่อยหน่ายชำแรกออกจากกิเลสหนึ่ง ชำแรกออกจากกิเลส นิพเพทะภาคิยะศีลเนี่ย เป็นศีลที่เกิดร่วมกันกับ โลกุตระจิตนะมรรคจิตนะเนี่ย ศีลที่เกิดคือหมายถึงว่า ออกจากกิเลส
ถ้าอย่างนั้นเราหมายถึงว่าเป็นศีลที่รักษาเพื่อจะไปถึงนิพพานอย่างนั้นก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ นิพเพทะในที่นี้หมายถึงวิราคะ วิราคะ
หมายความว่ารักษาเพื่อกิเลสหมดไปอย่างนั้น
นี่
เบื่อหน่ายยังไม่เฉพาะอย่างนั้น
ไม่ได้ ไม่ได้ เกิดร่วมกันกับ จะให้กิเลสหมดละหมดหรือยัง ในที่นี้ท่านหมดเลย ออกทำแรกออกจากกิเลสเลย
แต่ในขณะที่ทำวิปัสสนาก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้สิ ไม่ใช่ศีลชื่อนี้ ไม่ใช่คนละอย่าง ไม่ใช่ศีลชื่อนี้ นิพเพทะภาคิยะศีล นิพเพทะภาคิยะสมาธิ สมาธิที่เกิดร่วมกับมรรค นี่อันเดียวกัน อย่างเดียวกัน แต่ว่าเมื่อเหนื่อยหน่ายใช่ไหม มาใช้คำว่าเบื่อหน่ายก็คล้ายกับว่าเบื่อหน่ายใช่ไหมเบื่อหน่ายเนี่ย เราก็เล็งไปถึงว่านิพพินทญาณเนี่ยเราเล็งไปโน่นเลยใช่ไหมล่ะในที่นี้ท่าน นิพเพทะเนี่ยหมายถึงว่าวิราคะ นิพพานเนี่ย ชื่อวิราคะธรรมมีไหม นิพพานเนี่ยวิราคะเนี่ยชื่อของพระนิพพาน นิพเพทะ เหมือนกันนะคะวิราคะอันนี้มันออกนี่ ทำแรกออกจากกิเลสหนึ่งนี่เป็นสี่ด้วยกัน เนี่ยเป็นสี่ด้วย นี่ข้อนึงใช่แต่เท่านั้นยังมีอีกหมวดสี่ยังมีอีกใช่แต่เท่านั้นศีลมีประเภทสี่ประการอีกหมวดหนึ่ง คือศีลพระภิกษุหนึ่ง ศีลพระภิกษุณีหนึ่งอันนี้ จับไม่ยากนะศีลภิกษุ227ศีลพระภิกษุณีปาติโมกข์311นะ ศีลอนุปสัมบันหนึ่งศีลอนุปสัมบันนี่ศีลอะไรดูมันจะเป็นศีล10ไง คือศีลที่อบรมเณรอะไรเนี่ย ก่อนที่จะเป็นภิกษุณีก่อนที่จะเป็นพระภิกษุ ต้องมาอบรมอยู่เป็นอนุปสัมบันอยู่ก่อน เนี่ยแต่ว่าต้องมีศีลประจำเหมือนกันหรือจะเป็นศีล10นะดิฉันก็ไม่แน่แต่เดี๋ยวก็ดูตอนอธิบายอีกทีนะคะ มีศีลสี่ประการ เนี่ย ภิกษุหนึ่งภิกษุณีหนึ่งศีลอนุปสัมบันหนึ่ง ศีลคฤหัสถ์เนี่ย หนึ่งเป็นสี่ประการเลย ศีลคฤหัสถ์ที่ประจำเนี่ย อะไร ศีลห้านี่แหละต้องแน่นอนทีเดียวนะ คฤหัสถ์นี่ต้องมีพระต้องมีภิกขุณีต้องมีอนุปสัมบันต้องมี แต่ว่าศีลนอกจากศีลห้าเนี่ย คฤหัสถ์จะไม่มีก็ได้นะอย่างศีลแปดศีลแปดนี่บางทีก็มีนะไม่มีก็ได้ไม่มีก็ไม่ตกนรกขอให้มีศีลห้าก็แล้วกัน เป็นสี่ประการด้วยกัน และมีศีลสี่ อีกหมวดหนึ่งคืออะไร ปกติศีลหนึ่ง อาจารศีลหนึ่ง ธรรมตาศีลหนึ่ง บุพเหตุกะศีลหนึ่ง คือศีลที่เคยรักษามานานแล้วตั้งแต่ปางก่อน ชาติก่อนๆน่ะ เคยรักษามาก่อนๆนานแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย บุพ เหตุกะศีล ศีลเนี่ยที่เป็นเหตุมา ตั้งแต่ ชาติโน้นก็ได้ชาติโน้นก็ได้หรือชาตินี้เนี่ย ที่เคยรักษามาแล้วแต่กาลก่อนๆหนึ่ง อันนี้เป็นสี่อย่างด้วยกันนะ ปกติศีล ปกติศีล เนี่ยอะไรปกติศีล ก็หมายถึงว่า เนี่ย ปกติศีลนี่ตอนหลังนี่แหละค่ะท่านจะแก้ว่าได้แก่ศีลอะไรบ้าง บางทีอะทำฆ่าสัตว์เป็นปกติท่านก็ว่าศีลกัน ทำบุญเป็นปกตินี่ท่านก็ว่าศีลเหมือนกันอันนี้จะไปแก้ทีหลังนะคะ นี่ก็มีหมวดหนึ่งทีนี้นี่ท่านยกหัวข้อมาท่านให้รู้นะ แล้วก็ศีลมีสี่อีกหมวดหนึ่งสี่ประการคือปาติโมกข์ สังวรศีลหนึ่งอันนี้เราก็เคยได้ยินกันแล้วคืออินทรีย์สังวรศีลหนึ่งอาชีวะปาริสุทธศีลหนึ่ง ปัจจยะสันนิสิตศีลหนึ่งเป็นสี่นี่ก็อีกหมวดหนึ่งต่างหากนะฮะ ปาติโมกข์สังวรอินทรีย์สังวร อาชีวะปาริสุทธศีลหนึ่ง ปัจจัยปัจจยะ นิสิตศีลหนึ่งเป็นสี่ด้วยกัน ปฏิโมกข์สังวรอินทรีย์สังวรแล้วก็อาชีวะนะคะ แล้วก็ปัจจัยนี่เวลาเสพ ปัจจัย และนี่นะ เนี่ย และเวลาท่านไปสงเคราะห์เข้าในสังวร ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสังวรทั้งนั้นแต่ว่าแยกออกไป สังวรในการเสพปัจจัย เรียกว่าญาณสังวรมีสงเคราะห์อันนี้เข้าในญาณสังวร อาชีวะปริสุทธศีล อันนี้เข้าในวิริยะสังวร อันนี้นะคะ ปาฏิโมกขสังวรก็คงอยู่ในปาฏิโมกขสังวรแต่ว่าเพิ่มอินทรีย์ขันติสังวร ไม่ได้มากล่าวไว้ในที่นี้แต่ว่าต้องมีขันติด้วย ถ้าไม่มีขันติแล้วก็ สังวรทั้งสี่เนี่ยไม่มีเลย มีไหมล่ะ แต่ว่าจะต้องอดทนนะคะ เนี่ย อันเนี้ย เมื่อแก้สังวรห้าออกไปแล้ว ก็อันเนี้ยขยายออกไปเป็นห้าเพิ่มขันติสังวร เวลาที่ท่านแก้ห้าท่านจะมาสงเคราะห์อันนี้ด้วย เวลาที่ท่านแก้อินทรีย์สังวรนะคะ แก้สังวรศีลน่ะ นี่ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย แล้วก็เดี๋ยวกันนี้อาชีวะ วิริยะสังวรเนี่ยไม่ใช่อันนี้ ศีลนี้ก็สงเคราะห์เข้าในวิริยะสังวรแต่วิริยะสังวรไม่ใช่เฉพาะแต่ศีลเท่านั้นวิริยะสังวรนี่แก้เข้าถึงสมปทาน ทีนี้ศีลสี่นะคะมีแล้วทีนี้ก็ศีลห้าละอันหนึ่งศีลมีห้าประการ โดยประเภทแห่งศีลทั้งหลาย มีปริยันตะ ปาริสุทธิศีลเป็นประธาน อันพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรกล่าวไว้ในปกรณะ ชื่อว่าปฏิสัมภิทามรรค อันนี้กล่าวไว้ในปฏิสัมภิทามรรค ว่าปัญจ ศีลานิ ปริยันตะปาริสุทธิศีลัง อยู่ในศีลหมวด อยู่ในศีล ห้านี่อยู่ในหมวดของห้าข้อห้าอย่างอยู่ในหมวดของศีลห้าอย่างนะปัญจศีลนี่ไม่ใช่ศีลห้านะในที่นี้นะ อยู่ในหมวดห้า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายศีลมีห้าประการคือปริยันตะปริสุทธิศีลหนึ่งอปริยันตะปริสุทธิศีลหนึ่ง คือ ปริปุณณะปาริสุทธิศีลหนึ่งที่พระภิกษุจะทำให้เต็ม โดยส่วนทั้งปวง หนึ่ง คืออปรามัตถปาริสุทธิศีล ที่พระภิกษุ รักษาอันตัณหาและทิฏฐิไม่ได้ถือเอาหนึ่งนี่ท่านก็เอาเข้ามารวมในที่นี้อีกนะ คือ ปฏิปัสสธิปาริสุทธศีลอันเป็นที่ระงับดับราคะที่กิเลสหนึ่ง เป็นห้าประการด้วยกันนี่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปทุกทีนะคะนี่เกี่ยวกับ เนี่ยโดยมากเนี่ยเกี่ยวกับวินัยเนี่ยมากที่สุดเชียว เป็นห้าประการด้วยกัน ใช่แต่เท่านั้นศีลยังมีอีกห้าประการคือปหานศีล อันจะสละซึ่งบาป ธรรมหนึ่งนะ คือเวรมณีศีล นะคะ ละเว้นจากบาปทั้งปวงหนึ่ง นี่พูดเรื่องศีลนั่นนะคะ เนี่ยปหานศีลเนี่ยปหานศีลก็ อันจะสละซึ่งบาปธรรมหนึ่งทีนี้การสละบาปธรรมเนี่ย ด้วยศีลก็ได้ด้วยสมาธิก็ได้ด้วยปัญญาก็ได้แต่ในที่นี้ท่านกล่าวเฉพาะศีลนะคะ เวรมณี ศีลมาละเว้นจากบาปธรรมหนึ่งนี่ ประหารหนึ่ง ละเว้นหนึ่ง นะคะประหารหมายถึงว่า หมด ประหารไปนะคะ ละเว้นยังไม่หมด คือว่าระงับไว้ แต่ว่า ยังไม่ถูกประหารให้ตายไปว่า เนี่ยเวรมณีเว้นจากบาปธรรมหนึ่งนะคะคือหมายถึงว่าอย่างเราไปรับอุโบสถกันอย่างเงี้ยวันพระเราก็ไปรับศีลกันวันนั้นเราก็เว้นจากบาปจ้ะอย่างเงี้ยแต่ว่าบาปนั้นยังไม่หมด ยังไม่ได้ถูกประหารไป นี่ทีนี้อันนี้หนึ่งนะคะประหารหนึ่งเว้นหนึ่งนะคะ เนี่ย คือเจตนาศีล รักษาด้วยกุศลและเจตนาหนึ่งนะคะ ถ้าบาปธรรมอันใดที่เว้นไปแล้วที่ถูกประหารไปแล้วล่ะนะคะ อันนั้น ก็ไม่ต้องมีเจตนาที่จะรักษาล่ะ เพราะว่าอกุศลนั้นไม่มีแล้ว คล้ายๆกับว่า เนี่ยผู้ร้ายถูกฆ่าไปแล้ว เมื่อถูกฆ่าไปแล้วก็เป็นอันว่าไม่ต้องทำการฆ่ากันอีกหรือไม่ต้องตั้งใจจะไปฆ่าใครอีกอย่างนี้นะคะที่ถูกประหารไปแล้วนะ แต่ทีนี้ ที่ยังไม่ถูกประหารเราก็เจตนาว่าจะเว้น เจตนาที่จะรักษาศีลที่จะเว้นจากบาป นี่แหละอันนี้ก็เป็นศีลเหมือนกันตัวเจตนานี่แหละเป็นศีลนะคะ ศีลน่ะบางทีก็ไม่รู้ว่าอะไร บางท่านก็ไม่รู้ค่ะศีลเนี่ยได้กับอะไรบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน ได้แก่กายและวาจาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ตามที่เนี่ยเราสมาทานปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอย่างเงี้ยคือว่า จะเว้นไม่ฆ่าสัตว์ อย่างนี้แต่ว่า ไอ้ตัวศีลน่ะ อะไร นะคะไม่ใช่อยู่ที่กายและวาจาหรอกไม่ใช่แต่เท่านั้นคือว่าใจต่างหากเป็นผู้ถือศีลกายและวาจานั้นไม่ได้ถือศีล ก็ไม่สามารถจะถือศีลได้ กายวาจาที่ล่วงศีลหรือตั้งอยู่ในศีลก็เพราะจิตใจทีนี้ตัวเจตนา <coughs> เจตนาที่จะเว้นนะคะ ตัวเจตนาที่จะเว้นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ตามสิกขาบทนั่นน่ะ ตั้งใจไว้ว่าจะเว้น ที่พระภิกษุเนี่ยแล้วก็ น่า รักษาด้วยกุศลและเจตนาหนึ่งนี่ใช้รักษาไว้ รักษาศีลน่ะรักษาอะไร ฮะ รักษาไอ้เจตนาไว้ไอ้เจตนาที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ทำนั่นแหละ นี่แหละรักษาอันนี้ไว้ นะคะ รักษาอันนี้ไว้ เนี่ยเรียกว่ารักษาศีล อย่างนั้น ไม่ใช่ว่า รักษากายและวาจาถูกแล้วไอ้กายวาจาน่ะก็ต้องรักษาด้วยละเพราะว่าเราเมื่อเรารักษาเจตนาว่าที่จะไม่ฆ่าแล้วก็ไอ้กายวาจามันก็ต้องเป็นไปตามเจตนานั้นนะ นี่เพราะด้วยกุศลและเจตนานะคะ คือสังวรศีลรักษาด้วยสังวรหนึ่ง บางทีก็ไม่ได้รักษาได้ตั้งใจไว้ ว่าจะ ไม่ล่วงศีลไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์อย่างนี้ไม่ล่วงกามไม่พูดปดตั้งใจไว้อย่างนี้แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ย สังวร ความที่สังวรมีสติ ระวังอยู่ นะ มีสติระวังอยู่ ก็ ต้องเป็นศีลเหมือนกันเพราะว่าการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์นี่ก็เกิดไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไร เพราะว่า คนที่จะล่วงศีลน่ะ ต้องอกุศลละมูลเป็นเหตุใช่ไหมคะ ทีนี้ เมื่อจิตที่มีสติอยู่น่ะสังวรอยู่น่ะจิตนั้นน่ะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล สตินี่น่ะเกิดจากกุศลละมูลหรืออกุศลละมูลนะ เจตสิกนี่ก็ต้องมีเหตุเหมือนกันไม่ใช่จะมีเหตุแต่จิตเท่านั้น เจตสิกเนี่ย มีอะไรเป็นเหตุ เพราะจิตกับเจตสิกนี่ต้องเกิดร่วมกัน เจตสิกนี่มีอะไรเป็นเหตุก็มีกุศลมูลเป็นเหตุความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงเป็นเหตุนะเพราะฉะนั้นสติจิตใดที่ประกอบด้วยสติ ก็ความโลภความโกรธความหลงอันเป็นเหตุที่จะให้ล่วงศีลน่ะศีลนั่นล่วงศีลได้เพราะเหตุเหมือนกัน เพราะอกุศลจิต ก็เพราะเหตุเหมือนกันเหตุอะไร เหตุก็คือ ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ เนี่ยอำนาจของ เหตุเนี่ยที่จิตใดประกอบด้วยเหตุนี้จึงล่วงศีลได้